เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะชิบหายระเบิดระเบิดอ๋อโอ้ชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
ทิ้งตากล้องซะแล้ว
ช่วยด้วย โอเค มา
Let's go
เหมือนเครื่องซักผ้าเลยวะเหมือนเครื่องซักผ้าเลย มาละ
โอ้ตรงไหนครับเนี่ย
โอ้โหอยู่ด้านข้างเลยอะ
จริงจริง
กลัวเจอไอ้มดอะ ไอ้มดน่ากลัวมาก มันจะมีมดด้วยอะมดพ่นใหญ่ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าไอ้นั่นมันจะไม่แกล้งเรานะไอ้มนุษย์หอยทาก
ใช่ใช่จะจับเราอย่างเดียว
เดินเท่อย่างเดียวเลยตัวนั้น โอเค อุ้ย ชิบหายตกไปแล้วโอ้ รักษาสตามิน่าไว้ ร้านเราด้วย
ครับครับ
ซ้าย เฮ้ยทางไหนเฮ้ยเหมือนขวาจะเจออะไรวะ เฮ้ยเจอจริงปะน่ะ
นั่นสิ
อะไรครับ
นั่นนั่นประตูอะข้างในประตูอะ
อะไร
มีปะ
เฮ้ย
หรือเจอกะโหลก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจออะไร
อะไร
ลาก็
อะไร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 
อะไรอ่ะ
เจออะไรเจออะไร โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้
พายุพายุ
วิ่งชนกันเองวิ่งชนกันเอง
ไอ้เหี้ยสองตัวสองตัว
ว้าไอ้เหี้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ มาอยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกู stamina มีอะไรใส่หมด
มันไม่ขึ้นตามมามันไม่ขึ้นตามมา
อุ้ย
มันเดินกลับไปแล้ว
ไม่รู้ด้วยถ่ายติดเปล่าวะ
ไม่รู้ด้วยนะติดเปล่าอ่ะ
หลอนอยู่
หลอนอยู่
หายเอ้ย
โอเคมันเดินกลับไปในห้องขวาแล้ว
เดี๋ยวเราไม่ไปห้องขวาแต่ถ้าเราอยากจะอัดอีกอ่ะก็ได้นะ
ได้นะได้นะไป หน่วยกันบังโล่เนื้อช่วยหน่อย อยู่ข้างล่างเลยใช่ไหมเนี่ย อุ้ย ไปทางไหนอะไม่ไปทางเดิมวะเหรอ
ทางนี้ครับอันนี้มันไม่ใช่ทางที่เรามาใช่ไหม
นี่ดิทางนี้ทางนี้นี่เจอผีตรงนี้ ประตูนี้ประตูนี้ เนี่ยอยู่มันอยู่ข้างใน
ทางขวาปะ
มัน นั่นแหละ
เดินไปไหนไม่รู้เฮ้ย
อะไรอะ
อ๋อน้อง
ไอ้เหี้ยมี
อะไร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 
อัดไว้อัดไว้
อัดอยู่อัดอยู่มันเดินเท่อยู่อัดอยู่อัดอยู่ โอเคอัดแค่นี้ก่อนเปลืองเปลือง แล้วตัวที่มันกรี๊ดอะตัวอะไรอะ
จริง
ไอตัวหัวพัดลมปะ
มัน เดินเข้ามาในห้องนี้แล้วก็หายไปเลยอ่ะ
อุ้ย มันเดินมันหลอนนะไอเนี่ยมันเดินตามอะ
เราจะสลัดมันออก เราจะสลัดมันออกยังไงอะ
เฮ้ยเสียงอะไร
นั่นน่ะสิ
อย่านะอย่านะ รอด้วยทุกคน รักษาสมินากันเอาไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแตกแบบง่ายๆเลย
ทางยาวจังทางยาวจัง อ้าวตันอ้าวตัน
อ้าว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะชิบหายระเบิดระเบิดอ๋อโอ้ชิบหาย
เฮ้ยระเบิด ระเบิด
โอ้
ไอตัวปาระเบิดมา
ทำไงอ่ะ อุ้ย มันฟูอีกแล้ว
ระวังคุณลาก่อน
ได้เลย วิ่งใส่มัน วิ่งใส่มันเลย เฮ้ยชิบหายเฮ้ย เดี๋ยววะอยู่ไหนวะ หาทางออกก่อน ตอนนี้ต้องหาทางออกก่อนนะทุกคน เราต้องทำเพื่อทีมนะครับ โอเคโอเคโอเค ต้องหาทางออกก่อนนะทุกคน อยู่ไหนวะเนี่ยทางออก ต้องรักษาสตามิน่าก่อนนะครับ โอ้ ตรงนี้กะโหลกนี่ไงทางออกโอ้โหทุกคนเจอแล้วทางออก เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมเจอทางออกแล้วนะทุกคนผมก็น่าจะออกไปนะเพื่อนๆเราได้ footage แน่นอน โอเค รีบเดินออกเลย ให้ไวเลย เพราะว่าเคยเจอว่า มันเคยดักด้วยนะ โอ้ขอบคุณทุกคนที่เสียสละการตายในครั้งนี้ เราจะไม่ให้พวกนาย ไอ้นี่แน่นอน โอเคเราต้องค่อยๆไปเอาละทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดนึงนะ ใกล้ถึงละข้างหน้าเอง ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียง ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ต้องรีบไปก่อน โอเคโอ้ รอดแล้ว รอดแล้ว ไป รอดแล้ว <laughs> มันมีเสียงอะไรไม่รู้ข้างๆเลยไม่กล้าหันไปมองเมื่อกี้ โอเค โอเคทุกคนน่าจะเกิดแล้วทุกคน เรามาแล้ว เราได้ footage มาแล้ว
อะไรตายเพื่อคอนเทนต์นะฮะ จังหวะนี้
โอ้ สละชีพเพื่อทีมโอ้ยโดนบีบ
ผมโดน creeper
เฮ้ยคุณจะ
โอ้
render ด้วยเหรอ
โอ้ โอ้โดนบีบ
ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ โอ้
โอเค
ไป let's go ต้องไป ให้ชาวโลกได้รู้ว่าเราถ่ายอะไรมา นี่เลย นานปิดหนีด้วยเป็นไง
ลา
ไอตัวเนี้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ วิ่งชนกันเองชนกันเอง
นั่นน่ะ
มี
ถ่ายได้นิดเดียวเองไงตัวเป็นไง
โอ้โห
ได้เลย วิ่งใส่มา
โดน creeper
ทุกคนตอนนี้ผมเจอทางออกแล้วนะทุกคนผมกำลังจะออกไปนะเพื่อนๆเราได้ footage แน่นอน ไปเอาละทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดนึงนะ ใกล้ถึงรอดละรอดละ มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ตัวเริ่มเลยอ่ะอยู่ข้างๆอ่ะไอ้ตรงทางออกอ่ะ ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ไม่กล้าหันไปดูเดี๋ยวกลัวตาย
ใช่ ใช่
โอเค แบบตีมันแบบหนักๆเลยอ่ะ ไม่กล้าไปโดนเลย
โอ้ย 777วิว
โอ้เลขสวยสวย
เหลือเวลาอีก2 วัน
โอ้โห เหลือวันเดียวแล้วฮะ
เออ
เราไปนอนก็จะเหลือแค่วันเดียวแล้ว
โอ้โห มันยากมากเลยนะเนี่ย นอนดีกว่า